จังหวัดเชียงใหม่เพื่อโปรดพิจารณาอนุมัติครับ
สอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ขณะนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน ยี่สิบแปด ท่าน ถือว่าครบองค์ประชุม ต่อไป ยี่สิบหก ท่าน ผู้ใดไม่เห็นชอบอนุมัติให้โอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองท่าน เป็นอันว่าสภาแห่งนี้มีมติเห็นชอบอนุมัติจ่ายประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม งบประมาณ
บริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้ลงมติรับหลักการ แห่ง ร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด เรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณวาระที่หนึ่ง และส่งให้คณะกรรมการแปรญัตติร่างข้อบัญญัติพิจารณา สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม น ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น และคณะ
โปรดยกมือค่ะ เห็นชอบ จำนวน ยี่สิบ ยี่สิบหก ท่าน ผู้ใดไม่เห็นชอบ ญัตติเสนอร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนวาระที่สอง โปรดยกมือค่ะ ไม่เห็น องค์การบริหารส่วนจังหวัด เรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวาระที่สอง ขณะนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน ยี่สิบแปด ท่าน ถือว่าครบองค์ประชุม ผู้ใดเห็น เห็นชอบจำนวน
การ งบดำเนินงานค่าใช้ค่าใช้สอยรายจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าจ้างมาบริการงบประมาณ ห้าหมื่นสามพันหกร้อย ค่าครุภัณฑ์ครุภัณฑ์สำนักงานจำนวนสามรายการ ห้าหมื่นสามพันหกร้อย บาทถ้วน เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานของสำนักปลัด และโอนเงินงบประมาณรายจ่ายในหมวดครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ก่อให้เกิดให้ทำลักษณะปริมาณคุณภาพเปลี่ยน หรือโอนไปตั้งรายจ่ายเป็นรายการใหม่ให้เป็นอนุมัติอนุมัติของ